สำหรับเพื่อนครูครับเดี๋ยวโทรไลน์ไปหาท่านสมพงษ์อุมวันนะครับ ว่าจะติดต่อได้ไหมฮะเตรียมไว้ครับเผื่อไปต่างประเทศนี่โทรโทรศัพท์ธรรมดาไม่ได้ต้องโทรไลน์หรือ Messenger อะไรเหมือนกันสวัสดีครับผม
สวัสดีครับคุณพระพันธ์และท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านครับ
เสียงชัดเจนนะครับ
วันนี้โทรไลน์เนาะ
ครับผม
เสียงชัดเจนดีครับท่าน
ครับผม
วันนี้ศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับก็มีข่าวเกี่ยวกับเรื่องมติของคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ สิบแปด กรกฎาคมนะครับที่เกี่ยวข้องกับกระทรวงศึกษาธิการซึ่งก็ได้มีมติเห็นชอบ ในเรื่องของเป้าหมายให้หน่วยงานภาครัฐนะลดการค่าลดการใช้พลังงานลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับและก็เห็นชอบบำเหน็จความชอบกรณีพิเศษให้แก่เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงาน ด้านยาเสพติดในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก และก็รับทราบแนวทาง เคลื่อนการแก้ไขปัญหาหนี้สินข้าราชการนะครับในส่วนของการ มาตรการลดค่าใช้ การใช้พลังงานอย่างต่อเนื่องนี้นะครับทาง มติคณะรัฐมนตรีกำหนดเป้าหมายให้หน่วยงานภาครัฐลดค่าใช้จ่ายพลังงานลง ร้อยละยี่สิบนะครับรวมถึงไฟฟ้าและน้ำมันเชื้อเพลิงเนื่องจากว่าความไม่แน่นอนของสถานการณ์โลกนะครับก็เห็นควรให้หน่วยงานราชการนั้นดำเนินการตามมาตรการการลดการใช้พลังงานในหน่วยงานของรัฐนะครับลดลงร้อยละยี่สิบอย่างต่อเนื่องนะครับเพื่อลดภาระค่าใช้จ่ายและก็ให้หน่วยงานราชการนั้นเป็นตัวอย่างให้แก่ภาคประชาชนในการลดการใช้พลังงานนะครับตามในยมติ คณะรัฐมนตรี ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับเรื่องมาตรการลดการใช้พลังงานในหน่วยงานภาครัฐและก็ให้รายงาน ผลการดำเนินงานทุกทุกเดือนนะครับโดยรายงานเป็นไตรมาสเป็นประจำทุกๆหกเดือนนะครับอ่ะอันนี้ก็คือมติคณะรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องนะครับส่วนมติที่สองที่สามมีโอกาสจะนำมาเล่าสู่ฟังอาจจะต่อในวันจันทร์กันแล้วกันเนาะวันนี้นะครับ เกี่ยวกับเรื่องของ <coughs> การรับสมัครบุคคลเพื่อบรรจุและแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเป็นรองผู้อำนวยการสถานศึกษาและผู้อำนวยการสถานศึกษาสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกเมื่อวานนี้นะครับทางท่านดรเจริญพรคำจารย์ก็ได้เกริ่นรายละเอียดไปแล้วนะครับก็จะเปิดรับสมัครในช่วงของวันอังคารที่สิบห้า ถึงวันจันทร์ที่ยี่สิบเอ็ดสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกโดยไม่เว้นวันหยุดราชการนะครับและก็จะประกาศรายชื่อผู้มีสิทธิ์เข้ารับการคัดเลือกในวันพฤหัสบดีที่ยี่สิบสี่สิงหาคมสองพันห้า ร้อยหกสิบหก และก็สอบข้อเขียนภาคกนะครับในวันเสาร์ที่ เก้า กันยายนเรื่องของความรู้ความสามารถในการปฏิบัติหน้าที่นะครับแล้วหลังจากนั้นก็จะดูผลว่าใครที่จะสามารถสอบผ่านภาคกและก็จะมีสิทธิ์เข้าสอบภาคขและภาคคได้จะประกาศผลในวันที่ สิบสาม กันยายนนะครับรายละเอียดต่างๆก็คงจะ ได้ศึกษารายละเอียดแล้วนะครับเพราะคนที่จะไปเป็นรองผู้อำนวยการโรงเรียนหรือเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนนั้นจะต้องชัดเจนและมีแนวทางรายละเอียดนะครับโดยผู้สมัครนั้นจะต้องเลือกสมัครในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาจะเป็นประถมศึกษาหรือสังกัดมัธยมศึกษาหรือสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษได้เพียงแห่งเดียวเท่านั้นก็ตัดสินใจเอากันแล้วกันนะครับทางสหกรณ์ออมทรัพย์ครูนครพนมจำกัดโดยท่านดรพิสุทธิ์กิติศรีวรพันธ์ ทีมงานสมาชิกนะครับคณะกรรมการท่านสุรชาตินนทเสนนะครับก็ส่งข่าวมาบอกว่าขอเชิญชวนสมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์ครูนครพนมจำกัดนะครับสมัครเป็น สมาชิกสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์สหกรณ์ออมทรัพย์ครูนครพนมจำกัด ตัวย่อก็สสอนพนะครับซึ่งก็จะมีเงินสงเคราะห์ศพ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะครับโดยก็สมัครได้ตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนะครับวันนี้ท่านประคองศิลป์เมืองซ้ายนายกสมาคมพสนขอเชิญคณะกรรมการบริหารสมาคมพสนประชุมประจำเดือนกรกฎาคมนะครับในวันนี้เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีที่ห้องประชุมของสมาคมพสนโรงเรียนศูนย์ธรวิจิตรนะครับขณะเดียวกันน้องเจนนี่จากสกสค นครพนมนะครับก็บอกว่าท่านปริญญาธรเสนามีข่าวแจ้งถึงเพื่อนครูที่เป็นสมาชิกชปกและชปสนะครับบอกว่าในวันศุกร์ที่ สี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั้นทางสำนักงานสกสคก็จะหยุดทำการเนื่องจากว่าท่านปริญญาธรเสนาและเจ้าหน้าที่ทั้งหมดของสกสคนครพนมจะเข้ารับการอบรมเชิงปฏิบัติการเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการปฏิบัติงานชปคและชปสที่โรงแรมเลอเคสเซียจังหวัดขอนแก่นนะครับจึงขอปิดทำการในวันที่ สี่ สิงหาคมนะครับปิดท้ายด้วยกันหน่อยก็แล้วกันนะครับหายไปนานครับท่านดรเปียกพัชรพงษ์ทัศศรีอดีตผู้อำนวยการโรงเรียนอุเทนวิทยาคารหลังเกษียณอายุราชการแล้วตอนนี้ก็ไปรับตำแหน่งนะผู้บริหารโรงเรียนสอนภาษาที่จังหวัดภูเก็ตฝากความคิดถึงเพื่อนพ้องน้องพี่ชาวนครพนมว่างั้นนะครับลุงพร้อมก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพและปลอดภัยกันแล้วกันนะครับที่จะไปนครศรีธรรมราชวันนี้ครับวันนี้เอาแค่นี้ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับผม
ครับผมขอบคุณท่านสมพงษ์นะครับรายงาน ห้าที่เพื่อนครูนะครับในขณะที่เจริญพรคำจารย์คำเตือนเด็ดบนนะครับฉลองชัยโกสแสง กำลังเดินทางนะครับสู่ สปป.ลาวนะครับเพื่อไปแสดงมุทิตาจิตนะครับท่านผู้บริหารที่เกษียณอายุราชการของอำเภอศรีสงครามนะครับซึ่งเจริญพรคำจารก็รับปากไว้ ตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับว่าปีนี้ปีนี้ก็จะไปด้วยเด้อนะฮะฟังที่รถท่านสมพงษ์ฟังที่รถนะครับก็อยู่ที่ไหนก็ฟังได้นะครับเพราะว่าเรามีอินเทอร์เน็ตนะครับไปที่สปป.ลาว นะครับเราก็เปิดใช้ซิมลาวนะครับเพียงแค่หนึ่ง หนึ่งร้อยบาทนะครับหนึ่งร้อยบาทก็ได้หกสิบบาทก็ได้นะครับอัพได้ทุกที่ตลอดเส้นทาง นะครับไปว่าจะขึ้นเขาลงห้วยนะครับยกเว้นยกเว้นยกเว้นนั่งนั่งรถไฟความเร็วสูงนี่ไม่ได้นะ ไม่ได้นะครับเอา นะครับลูกหลานน้องนุ่งที่จะเข้าสู่เส้นทางซ้ายผู้บริหารก็เตรียมความพร้อมก็แล้วกันเนาะ นะครับดูข้อมูลจากนะครับดูข้อมูลจาก ทางห้าดีสลับเพื่อนครูนี่ก็โอ้เรียกว่าเราได้นำมาเสนอข้อมูลนะครับอย่างรอบด้านเลยทีเดียว นะครับเรื่องการโยกย้ายเรื่องการสอบบรรจุครูนะครับเราเตรียมความพร้อมมานะครับให้สลับลูกหลานของเราเนาะนะครับสอบบรรจุครู นะครับมาดูที่ เพจนะครับเพจ The Standard แอนจักรพงษ์ย้ำเป็นนางงามนะครับนอกจากต้องขายของได้ด้วย ต่อยอด Miss Universe สู่ธุรกิจน้ำแร่สกินแคร์สปา หวังโกยรายได้ สามจุดสี่ พันล้าน นะครับพรรคฮุนเซนประกาศชนะเลือกตั้งแบบแลนสไลด์ตามคาด พรรคแกมโบเดียพีเพิลของนายกรัฐมนตรีฮุนเซนแห่งกัมพูชาประกาศคว้าชัยชนะแบบแลนสไลด์ในการเลือกตั้งทั่วไป ที่จัดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม <coughs> ก็คือเมื่อวานนี้นะครับไม่พลิกโผจากที่หลายฝ่ายคาดการณ์กันไว้ ปูทางสู่การถ่ายโอนอำนาจให้กับฮุลมาเนตนะครับผู้เป็นบุตรชายซึ่งสามารถคว้าเก้าอี้สสจากการเลือกตั้งครั้งนี้ได้ด้วยเช่นกัน หลังจากปิดหีบไปได้หลายชั่วโมงโฆษกพรรค ซี พี พี ออกมาเปิดเผยว่าเราชนะแบบแลนสไลด์แต่ขณะนี้เรายังไม่สามารถคำนวณได้ว่าจะได้ที่นั่งในสภาอย่างไรนะครับโอ้โหนะครับการบ้านการเมืองกัมพูชานี่ นะครับเรียกว่าใครที่เป็นคู่ต่อสู้นะถ้าติดตามข่าวสารจะเห็นว่าโอ้โดนปิดกั้นหลายๆอย่างเนาะ เอานะครับชีวิตก็มันไม่นั่นหรอกนะครับสักวันหนึ่งมันก็ มีลงมีขึ้นอยู่นั่นแหละ นะครับ Breaking News ข่าวด่วนกองทุนรัฐบาลสิงคโปร์ จี ไอ ซี เฉือนขายหุ้นเมเจอร์ออก สองจุดแปดสี่ แสนหุ้นเหลือถือหุ้น สี่สิบสี่ จุดเจ็ดสาม ล้านหุ้นนะ ภาพ photojournal จาก The Standard ว่าวิหารมรดกโลกในโอเดสซาของยูเครนได้รับความเสียหายหลังถูกถล่มด้วยขีปนาวุธของรัสเซียโดยมีรายงานว่ามีผู้เสียชีวิต สิบเก้า คนจากการโจมตีทางอากาศใส่เมืองโอเดสซาระ ซาระละลอกล่าสุด อย่างที่บอกแล้วสงครามไม่มีอะไรที่ ทำความเจริญหรอกนะครับมีแต่ความเสียหายใช่ไหม นะครับ ดี เอส ไอ ออกหมายเรียกฟิล์มรัฐภูมิและดีเจเพชรจ้าให้การในฐานะพยานคดีฟอกเงิน Forex สาม ดี หลังพบพัวพันเส้นทางการเงิน นะครับ สามสิบ อำเภอใน สิบแปด จังหวัดพบผู้ป่วยไข้เลือดออกเพิ่มขึ้นต่อเนื่องสัปดาห์ละกว่า ห้าพัน รายนะครับเข้าใกล้เกณฑ์การเป็นประกาศเป็นที่พื้นที่ระบาดโอ้ระมัดระวังนะครับระมัดระวังในช่วงนี้เนาะ นะครับวันนี้นะครับวันนี้นะครับแต่ว่าเรานำเสนอวันวันวันจันทร์นะวันที่ยี่สิบสี่วันที่ยี่สิบสี่นะครับวันที่ยี่สิบสี่แต่ว่าอัพข้อมูลวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ บอกว่าวันที่ยี่สิบสี่กรกฎาคมค้นพบเมืองโบราณมาสุปิกซู นะครับเมืองโบราณโอ้นะอยู่ที่เปรูเนาะ อยู่ที่เปรู นะครับ เอามาดูเพจนะครับเมื่อกี้ The Standard ช่องเจ็ด เอช ดี News ช่องเจ็ดวันนี้ซ็อกซ์มินโดนแบนอ้าวนะครับยกเลิกอีกแล้วเรื่องเวลาอะไรต่างเวลาไปทานกันเนาะการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้อง จีนเริ่มทดลองส่งปลาจิ๋วท่องอวกาศนั่นนะครับไม่เคยหยุดนิ่งเลยสำหรับจีน นะครับอีกชาติที่เริ่มทดลองส่งปลาขนาดเล็กขึ้นสู่วงโคจร นะครับสถานีอวกาศเทียนกง นะครับจีนนี่โอ้โหนะอย่างที่บอกแล้วนะครับรถยนต์ไฟฟ้าอะไรต่างๆหลายประเทศกีดกันนะอย่างประเทศอินเดียนี่กีดกันรถไฟฟ้าของจีนจะเข้าไปนะครับกลัวเศรษฐกิจ นะครับจีนเขาทำอะไรเนี่ยเขาทำจริงทำจังทำต่อเนื่องนะครับพ้นคิดอยู่ตลอด เตือนไข้หวัดใหญ่สามสายพันธุ์ระบาดมาก นะฮะระบาดก็ระมัดระวังกันก็แล้วกันนะครับ อยากกินช็อกมิ้นไม่อยากกินช็อตฟิวอ่ะการเมืองพอละนะฮะช่องเจ็ด เอช ดี News มาดูข่าวกีฬานะครับสยามสปอร์ต สยามสปอร์ตเพจสยามสปอร์ตก็ยังเรื่องของการกีฬานะฮะตอนนี้ก็ยังเป็นการแข่งขันนอกรอบแข่งขันอุ่นเครื่องสำหรับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ ส่วนมากก็เป็นการย้ายนะครับการซื้อตัวนักเตะ นะครับ นี่คือสยามกีฬาแต่ว่าข่าวที่ดังที่สุดนะฮะก็คงจะเรื่องของบัวขาวใช่ไหม บัวขาวบัญชาเมฆนี่โอ้ยก็หึมโลกอีกครั้งนะครับเพราะว่า จะมีการชกกับปาเกียวนะครับนักมวยระดับโลกนะฮะมาที่ผู้จัดการนะครับหนังสือพิมพ์ผู้จัดการอินโฟกราฟิกนะครับก็ ก็อย่างที่บอกแล้วนะครับยกเลิกเมนูมิ้นช็อกอ้างคนไม่กินแล้ว demand ลดนะ ข้อตกลงเดิมสิ้นสภาพเป็นสิทธิโดยชอบของเพื่อไทยที่จะเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลว่าอย่างนั้นนะครับการเมือง การเมืองการเมืองไม่มีมิตรแท้และศัตรูที่ถาวรว่าอย่างนั้นใช่ไหม เอ้ยนะฮะ มาที่สปริงนิว สปริงนิวนะครับนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคเพื่อไทยตอบคำถามที่ถูกสังคมทวงคำตอบ ยังจำคำพูดได้เสมอถ้ามีการจับมือกับลุงป้อมผมลาออกจากหัวหน้าพรรคนี่มันไม่ลืมง่ายขนาดนั้นมา นะครับการบ้านการเมืองก็น่าจับตาจริงๆในช่วงนี้นะครับพิธาพรรคแกนนำไม่ได้นะครับไม่ถูกเสนอชื่อจะเป็นอย่างไรคำต่อคำนะครับผลถกพปชรเพื่อไทยย้ำจุดยืนไม่ร่วมรัฐบาลที่มีก้าวไกลยันไม่ส่งลุงป้อมชิงนายกนะครับไม่เสนอบิ๊กป้อมว่ากันไป นะครับชลน่านปัดผลักก้าวไกลเป็นฝ่ายค้านยันเจรจากับพรรคเมื่อเช้านี้ก็ฟังสุรยุทธ์พูดแล้วเนาะ ก็คงไม่มีการผลักการอะไรทั้งสิ้นละนะครับเพราะว่า ได้มีการลงอะไรล่ะ ก็มีการลงสัตยาบันแล้วนะครับเมาก็ก็ยังไม่แน่นะต้องจับตาดูเขาเรียกว่าจับตาดูสถานการณ์เป็นไงครับวันต่อวันนาทีต่อนาทีนะครับการบ้านการเมืองก็จะมีสิทธิ์ลุ้น นะครับการรออีกสิบเดือนให้สวระเหิดไปกับกฎหมายที่รองรับแล้วเอาแค่เสียงสสเลือกนายกรัฐมนตรีมันอาจจะเจ็บบ้างที่ต้องให้รัฐบาลรักษาการอยู่ต่ออีกสิบเดือนแต่เมื่อคำนวณผลลัพธ์แล้วจะเห็นว่าเราจะไม่ จบเจ็บอีกหลายสิบปีนั่นว่ายังไงรอได้เลยนะครับ เพราะว่า ประชาชนเลือกสสมานะครับก็มีการเลือกตั้งเนาะ แต่ว่ามีสวนี่ถูกแต่งตั้งมาเนี่ยครับสกัดกั้นไว้แล้วเนี่ยเอา นะครับก็ไม่อยากจะพูดเนาะ เอาลองดูข่าวพาดหน้าหนังสือพิมพ์ฉบับวันที่ยี่สิบเอ็ดวันศุกร์เนาะ หนังสือพิมพ์ไทยรัฐบอกว่าเศรษฐาวันนายกรอบสามบีบเพื่อไทยตั้งรัฐบาลข้ามขั้ว ยึดร้อยล้านแก๊งคอลเซ็นเตอร์โอ้ยยังมีมาตลอดนะนี่ เน็ตไอดอลเอียวเว็บฟันเน็กมาหมดออยนะเดลินิวได้ก้าวไกลลั่นคาสภาสู้ต่อ ดี เอส ไอ บี ศุลกากร ค้นกรุงเทพมหานครอุดรยึดทรัพย์แก๊งคอลเซ็นเตอร์เอาเลยเอาให้หนักๆเอาให้หนักๆนะครับมติชนรายวันจี้กกตตอบวันนี้นะครับก็คือวันศุกร์อ้าวอันนี้เป็นออเดิร์ฟออเดิร์ฟเฉยๆนะครับ นะเพราะว่าลูกเลยมาแล้ว สองสาม วันก็ข่าวสารก็ อาจจะละไปว่ามาดูข่าวแวดวงการศึกษาบ้างนะครับ จากกระทรวงสาธารณสุขสามร้อยหกสิบองศานะครับสามร้อยหกสิบองศาครูยุคใหม่ต้องใส่ใจในสิทธิของนักเรียนและยอมรับความแตกต่างถูกต้องแล้วนะครับครูบาอาจารย์ก็คือพ่อแม่ของนักเรียนนะฮะ จะทำอะไรกับลูกกับหลานโอ้ต้อง คิดแล้วคิดอีกนะนะครับ หลายพรรคการเมืองก็บอกว่าทำงานเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์นะครับเอาก็ขอให้เป็นจริงนะครับบ้านเมืองไม่ใช่ของใคร กระทรวงสาธารณสุขบอกว่าเมื่อโลกเปลี่ยนแปลงเร็ว นะครับเรายิ่งต้องปรับตัวให้เร็วยิ่งกว่านะครับสิบสองอุตสาหกรรมเป้าหมายนะครับมีอะไรบ้างสิบสองอุตสาหกรรมเป้าหมาย นะก็มีในข้อมูลนะครับเพจกระทรวงสาธารณสุข นะครับส่องขั้นตอนการออกใบอนุญาตประกอบวิชาชีพครูนะครับเดี๋ยวนี้ก็อย่างที่บอกแล้วนะครับเขามีการทำภาพสวยๆ ภาพอินโฟกราฟิกนะครับให้เราได้เข้าใจนะครับในข้อมูลข่าวสารที่จบในแผ่นเดียวนะครับ พิธาไม่ยอมแพ้ปราศัยกลางสายฝนลั่นเรือรั่วต้องช่วยกันซ่อมนะจาก Spring News นะ Spring News นะครับมาดูข้อมูลนะวันนี้ที่เพื่อนไลน์ของเราส่งมาที่นะครับมีอะไรบ้างที่น่าสนใจโอ้ดูน้อง นะดูน้องที่ส่งมาทางเพจนี่นะผู้นำการศึกษาเชิงรุกนี่เนาะโอ้ปานันบ่ นะประเทศอเมริกันสหรัฐอเมริกาที่มีอะไรครับ มี street street นะครับมีถนนเขาเรียกว่าถนนอะไรล่ะถนนฮอลลีวูดทำไมมีแต่คนยากคนจนคนนอนอะไรต่างๆเออน้องๆนะไอ้น้องเนาะน้องเป็นซะอย่างนั้นนะน้องเนาะน้อง นะครับจากทาง บ้านนาโอลูกปะต้อยเนาะนะครับครูของแผ่นดิน นะครับในหลวงนิ้วนะครับในหลวงรัชกาลที่เก้า เป็นครูใช่ไหมขอฝากเด็กด้วยนะเขาช่วยให้เขาเป็นคนดีช่วยสอนให้เขาเป็นคนดี นะครับน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณรัชกาลที่เก้านะครับที่ ได้ทรงเน้นย้ำนะครับใครที่เป็นเพื่อนเจริญพรคำจารย์ทาง Facebook ทาง ไลน์ นะครับเจริญพรคำจารย์ก็ส่งไปทาง TikTok ส่งทางหลายๆอย่างนะครับเพื่อที่จะ ให้ทุกท่านได้ติดตามไปนะครับเวลาเจริญพรคำจารย์ไปที่ไหนก็แล้วแต่นะครับซึ่งเป็นอุดมการณ์อยู่แล้วล่ะตัวนี้นั่นไม่ใช่หารายได้นะได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร <laughs> สำหรับ Facebook นะนะเรียวๆนะครับก็มีทิศทางที่ดีขึ้นนะ เปิดให้มองเห็นเป็นเวลาเท่าไหร่นะเนี่ยสามวัน อ่าก็ ทำซ้ำสรุปไปงั้นแหละนะครับเอาเพื่อนพ้องน้องพี่ของเราส่งอะไรมาวันนี้นะครับโอ้นะครับลุงประกาศสิทธิ์ใช่ไหมนี่ อ๋อเขียนดีเขียนดีว่ายังไงนี่ทันข่าวไม่ได้แปลว่าทันโลก อ่านมากไม่ได้แปลว่ารู้มาก รู้มากไม่ได้แปลว่าฉลาด เดินทางรอบโลกไม่ได้แปลว่าเข้าใจโลกเสพข่าวมากไม่ได้แปลว่าอ่านข่าวทะลุ จบปริญญาไม่ได้แปลว่าเรียนจบแล้วอ้าวนี่ก็ว่ากันไปนะครับเป็นข้อคิดสะกิดใจแล้วนะ ทุกเช้าขึ้นมาเราได้ฟังเพื่อนพ้องน้องพี่ส่งมาทางไลน์ก็ถือว่าสุดยอดแล้วล่ะนะครับเป็นข้อคิดสะกิดเตือนใจเรานะครับเราจะ ใครจะทำสำเร็จไม่สำเร็จก็อยู่ที่ตัวเราใช่ไหมที่จะทำนะฮะท่านธีรพงศ์โสดาศรี จะรายการนะครับทุกวันก็เขียนไปทุกวันเลยนะครับตอนที่เก้าอะไรเนี่ยชื่อลายผ้าประจำเจ็ดสิบหกจังหวัด นะครับวันนี้ก็จังหวัดสตูลนะครับลายผ้าประจำจังหวัดสตูลคือผ้าลายดาวบูดิ้งฟอสซินโอ ก็รวบรวมมาให้อ่านกันแล้วนะท่านเนาะนะครับต้องขอบคุณทุกท่านนะครับที่ส่งข้อมูลข่าวสารมาทางไลน์ นะส่งข้อมูลมาเป็นระยะระยะนะครับอะไรที่มัน สร้างสรรค์นะฮะสร้างสรรค์เราก็เอาไปใช่ไหมอะไรที่มันสร้างสรรค์ที่เราดูแล้วเราก็เก็บเอาไปบริหารเอาไป ในใช้ชีวิตนะครับ โอ้นะครับไม่อยากเชื่อว่านี่คืออำเภอสว่างแดนดินสกลนคร นะครับเขาเรียกว่าเป็นอะไรเนี่ย เป็นคาเฟ่โอ้เป็นคาเฟ่บนเครื่องบินได้นี่ต้องไปได้นี่เอาลองฟังเสียงดูสิลองฟังเสียงดูสิมันมีอะไรนี่
วันนี้เราก็พามาที่ Sea Star and Forest Resort ซึ่งเป็นทั้งคาเฟ่แล้วก็เป็นที่พัก แล้วก็มีที่พักที่ติดสระว่ายน้ำวิวดีมากเลยค่ะทุกคนแต่เสียดายไม่ได้ไปโซนนั้นค่ะ พอมาถึงนะคะ เราก็จอดรถได้เลย แล้วก็จะมีรถกอล์ฟมารับค่ะ ทุกคนคืออลังการมากๆ อาคารตรงนี้ก็จะเป็นที่พักนะคะส่วนเราก็เดินไปรอรถมารับ แต่ปกติแล้วถ้าพนักงานเห็นเขาจะมารับถึงที่เลยค่ะ ขึ้นรถกันค่ะ ที่เขามีรถกอล์ฟให้บริการก็เพราะว่าสถานที่เขาคือกว้างมากๆถ้าใครมาคาเฟ่นี่คือก็จะต้องเดินไกลหน่อยค่ะ ก็ใกล้ถึงตัวคาเฟ่แล้วค่ะคือเครื่องบินลำจริงเลยนะคะรันเวย์ก็จะล้อมรอบเครื่องบินแบบนี้ พอเรามาถึงนะคะ เราก็ไปซื้อตั๋วได้เลยที่ซื้อก็จะอยู่ทางขึ้นเครื่องค่ะ จะมีพนักงานมาต้อนรับราคาตั๋วใบละ สองร้อย บาท ตั๋วเนี้ยสามารถแลกเครื่องดื่มได้หนึ่งอย่าง ขนมได้อีกหนึ่งชิ้น แล้วก็แลกค่าบริการรถไฟฟ้าเพื่อขับล้อมรอบเครื่องบินได้ด้วยค่ะจากเนี้ยพนักงานก็บริการดีมากด้วยค่ะเอาอะไรมาว่าไม่คุ้ม พอได้ตั๋วนะคะเราก็ขึ้นเครื่องได้เลย ยิ่งขึ้นไปสูงๆก็ยิ่งเห็นวิวที่นี่ชัดค่ะ ส่วนโครงสร้างที่เสร็จเรียบร้อยแล้วก็คือสวยมากๆ จะมีบางจุดที่กำลังก่อสร้างเพิ่มเติมค่ะ มาถึงหน้าประตูเครื่องแอร์นี่ฉ่ำตั้งแต่ทางเข้าเลยค่ะ วันที่เรามาเป็นวันธรรมดาค่ะ แต่ว่าคนก็เยอะ แต่ก็ไม่แออัดค่ะ เพราะว่าโต๊ะและเก้าอี้ในเครื่องมีเพียงพอรองรับลูกค้าแน่นอนค่ะ พอมาถึงนะคะ เราก็นำตั๋วไปแลกเครื่องดื่มได้เลยค่ะ ที่นี่มีทั้งเครื่องดื่มแล้วก็เบเกอรี่เลย
อ้าวให้ฟังให้ฟังนะครับเผื่อผ่านไปทางโน้นนะฮะก็ไปแวะนะครับอะไรที่ <coughs> เขาทำขึ้นมาเพื่ออะไรล่ะเขาเรียกเพื่อสร้างสรรค์บรรยากาศเพื่อ ทำให้มันน่าดูน่าชมน่ากินน่าท่องเที่ยวเหมือนกับไปลาวโอ้ยนะครับ อะไรที่มันดีมันงามก็ทำขึ้นมาเนาะต่อเติมต่อยอดสรรสร้างนะครับเพิ่มเติมมันจะเป็นอะไรไปละเนาะก็เหมือนกับเราบริหารโรงเรียนนะฮะเจริญพรคำจารย์ก็บริหารโรงเรียนมานะฮะตกแต่งสวยงามนะครับท่านผู้บริหารทุกคนเนาะขอเป็นกำลังใจผู้บริหารรุ่นน้องรุ่นพี่นะฮะที่จะเกษียณอายุหรือที่กำลัง เดินทางนะครับหลายๆเส้นทางนะก็ขอให้ได้ พัฒนาต่อเนื่องยาวนานเด้อนะครับขอเป็นกำลังใจให้ที่เพื่อนครู นะครับก็จะเอาข้อมูลข่าวสารของท่านนะครับมาเรียบเรียงนะครับมานำเสนอนะครับเป็นการให้กำลังใจเนาะเอาละครับห้านาทีวันนี้สำหรับเพื่อนครูก็ต่อเติมต่อยอดนะครับข้อมูลข่าวสารเพียงเท่านี้ครับวันนี้ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ